สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาเลยค่ะ กว้างขวางมากๆนะคะ ครอบครัวใหญ่ก็สามารถอยู่กันได้สบายๆเลยทีเดียวนะคะ ราคาเพียง สองล้านหกแสนบาทเท่านั้นค่ะ อยู่ในตัวเมืองด้วยนะคะ อยู่ในตัวเมืองนครสวรรค์ค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้กับราชภัฏนครสวรรค์ อยู่ใกล้บิ๊กซีนครสวรรค์ รายการผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ สวยดูดีทั้งภายนอกภายในการเดินทางสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ สองล้านหกแสนบาท บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา ราคาสุดคุ้มนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เจ เค โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ